ขึ้นดีอยู่เด้
สวัสดีครับนี่ วันนี้มาเยี่ยม สวนพันธมิตรเรานะครับ อยู่ที่ร้อยเอ็ดเรานี่แหละ อำเภอปทุมรัตน์นี่ครับเจ้าของสวนคุณพงชัยนะครับสวัสดีครับคุณพงชัย
นี่ครับ
มาดูพุทราเพื่อนออนซอนจังเลย อันนี้พันธุ์อะไรนะ
สิบหกครับ
เมื่อสิบหกไป
เบอร์สิบหก
พุทธ
ดก
โคตรเลย
ดกสุดๆ
โคตรเลยนะ ปาด
นี่คือความดกที่หนึ่งแล้วครับ
ติดง่ายเนาะ
ครับติดง่าย
โอ้ติดง่ายมากเลย
ติดง่าย ติดง่ายกว่าทุกเบอร์ครับ
ใครปลูกตัวนี้อยู่นี่หายห่วงเนาะเรื่องการติดลูกนะมือใหม่นี่สบายเลย
เรื่องการติด สบายสบายครับ
เนาะ
ครับการติดผลนี่สบายครับมือใหม่นี่สบายเลยไม่ต้องเป็นห่วง
นี่นะครับ โอ้สุดยอดนี่เพื่อนอาจจะสะสมอาหารดีด้วยหรอบ้างนะ
ก็ นิดหน่อยครับ
<laughs> โอ้มันติดลูกดีมากเลยว่ะ
แต่กระถางเล็กก็ติดครับกระถางเล็กก็ติด
โอ้พูดอ่ะ
ติดทุกช่อ
อันนี้เบอร์สิบหกนะครับ ปาด
ติดดีมากครับ
ทุกกิ่งทุกช่อเนาะ
ครับทุกกิ่งทุกช่อ
ทุกกิ่งทุกช่อ
ติด แล้วก็ช่ออย่างน้อยก็ช่อละ สองสาม
เนาะ
มีแล้วครับ บางช่อก็ทุก <laughs> ทุกดอกทุกดอกก็มี
นี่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 มาดูนะครับนี่
ทุกดอก
โอ้อย่างนี้สิ้นเดือนนี้เอามุ้งลงได้แล้วเนาะ
ครับน่าจะเอามุ้งลงสิ้นเดือนครับ
เพิ่นเพิ่นทำก็คือเอามุ้ง กลางทั้งปีทั้งชาตินะแต่ว่าก็คือ ช่วงที่ให้มันติดลูกเนี่ยให้แมลงเข้ามา มาผสมเกสรช่วยนะครับ แล้วก็ หลังจากติดลูกประมาณนี้แล้วเพิ่นก็จะเอา เอามุ้งลงเนาะ
ครับอาทิตย์หน้าก็จะมุ่งลง
ดูดิ
ดกสุดๆ
ป๊าดดกมากเลยนะ
เป็น
ดกทุกต้นไหมไหนดูดิ
เบอร์ที่ดกครับ ทุกต้นครับสิบหกนี้ทุกต้น
ไหน ทุกต้นจริงว่ะดูดิ
สิบหกนี้ทุกต้นดกจริงๆครับ อันนี้
เพิ่นว่าดกจริงๆเออดกของเพิ่นอีหลีแหละดูดิ
ติดทุกช่อ
อันนั้นอะไรนะ
อันนั้นหยกขาวครับ
หยกขาวอ่ะไหนไหนมาดูหยกขาวดิ
หยกขาว
หยกขาวก็ติดอยู่
ขาวก็มีติดอยู่ครับกำลังติดครับหยก
หยกขาวก็กำลังมา ว่าแต่หยกขาวไม่เท่าเนาะ
ครับหยกขาวไม่เท่าครับ
ไม่เท่าไม่เท่า
สู้สิบหกไม่ได้ครับสิบหก
นี่อยู่ใกล้ๆกันนะ อยู่ใกล้ๆกันเลย
สิบหกนี่ติดดีมาก
โอ้ปีนี้ว่าจะฟันเงินล้านอยู่แบบปีนี้นะดูดิ อันนี้หยกขาวนะครับหยกขาวก็กำลังกำลังติด ประมาณ เท่า หัวไม่ขีดแล้วล่ะ
อาทิตย์หน้าเอาลงได้เลยครับ
ลาแป้งกำลังมาเด้อ
กำลังจะคุม
นี่ ลาแป้งนะครับ ลาแป้งก็ ช่วงนี้ก็ต้องฉีดยาป้องกันเชื้อราหน่อยนั่นแหละ
ลง
โอ้มันจัดการแปลงสะอาดสะอ้านดีมากเลย
หลังไล่ตัดหญ้าครับ
<laughs> ต้นหนึ่งนี่สามสิบโลนี่เพียงพอแล้วเนาะ
น่าจะพออยู่ครับ
พอแล้วเนาะ
ครับ เอาเยอะไหม
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาสักสามสิบโลเนาะ
ครับเอาเยอะไม่ดีครับ มัน ลูกไม่โตเท่าไหร่
ปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
ปีที่แล้วก็ได้อยู่ครับ
ใคร ลูกค้า
ผลตอบรับก็ดีครับลูกค้า
ผลตอบรับดีนะ
ครับ
สำหรับพุทราหวานไต้หวันผลตอบรับนี่
ปีที่แล้วเปิดสวนให้กินเอง
ปีแล้วเปิดสวนให้กินเลยเข้ามาเลยใครอยากกินเท่าไหร่กินไปเลย
เข้ามาเลยใครอยากกินกินเลยครับ
อ่า
กินแล้วซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ครับ
อาจจะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของคุณนะถ้าอร่อยก็คุณก็ซื้อ
ใช่ถ้าไม่อร่อยก็
ไม่อร่อยก็
เชิญเลยครับ <laughs> กลับบ้านได้เลย
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับ
อ่า
แล้วแต่ความพอใจครับถ้าไม่ถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรครับ
เอาเห็นเลี้ยงชนะลงได้บ่
นี่ครับ
โอ
เป็น้ลงด้วย แอบ
เลี้ยงชนะลงด้วย
น่ารัก
โอ้ดกดีจริงๆอ่ะอันนี้ก็ใช่บ่
สิบหกครับ สองแถวนี้
อืม อันนี้ก็ เอ็ม สิบหก นะครับ เบอร์สิบหกนะครับ ติดลูกดีมากเลย
ก็ผมว่าชอบ กำลังไล่ติดลูก
ว้าโอ้ปีนี้สิทธิกรรมเงินแสนเงินล้านนี่เลยนะ
ให้ได้จับกับเขาหน่อยครับ
<laughs> ลงเดือนมาตรฐานนะใครอยากมาดูงานก็มานะ อยู่อำเภอปทุมรัตน์ไม่ไกลไม่ไกล ทางบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็มาได้นะบุรีรัมย์ ก็ใกล้อยู่เนาะ
ใช่ครับไม่ใช่
พยัคฆภูมิอะไรพวกนี้ก็มาได้ถนนมาง่าย
ยักษ์ ร้อยเอ็ด
กี่ต้นนี่ทั้งหมดเนี่ย
ห้าสิบกว่าครับ
ห้าสิบกว่า สามงานได้ไหม สองงาน
สองงานกว่าครับ
สองงานกว่าเนาะเกือบสามงาน
เพราะว่ามันระยะสี่คูณสี่
ปลูกระยะสี่คูณสี่ไว้ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวก็สวยสวยสวย นี่ต้นเดียวไม่ได้ไว้เยอะนะครับ ใครที่ไม่มี เอ่อพื้นที่เยอะนะครับประมาณนี้ก็ เพียงพอแล้ว เนาะ
ใช่
ไว้สำหรับเป็นงานอดิเรก
ห้าสิบต้นพอดี
ใช้ชีวิต slow life ตอนเช้าๆจิบกาแฟได้จิบกาแฟตอนเช้าบ้างไหม
นี่ครับนี่
นี่นะ
แต่ แต่แลสวนครับ
โอ้ มันทำดีอะ
มีไว้ต้นเดียวหมด
ปีนี้ไว้ต้นเดียวทุกคนปลูกพุทราต้องนี่นะต้องยกลูกฟูกแบบนี้นะครับ ยกลูกฟูกยกล่องนะบ้านเราเรียกว่ายกล่อง ไหนๆมาถามสูตรปุ๋ยหน่อยดิทำอะไรตอนเนี้ย
ตอนนี้ให้แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับ
ตอนนี้ให้แปดยี่สี่ยี่สี่
ครับ
ต้นละ
ก็ประมาณสักสามถึงสี่กำมือ
สามสามถึงสี่กำมือนะครับ
ครับรอบทรงพุ่ม
ใส่รอบรอบทรงพุ่ม
ครับ
ทางใบอ่ะ
ทางใบก็ให้ เอ่อ สี่สิบแปดสิบแปดนี่แหละครับแล้วก็
สี่สิบแปดสิบแปด
แคลเซียม พวกแคลเซียม
บวกแคลเซียมโบรอน
โบรอนแล้วก็พวก น้ำตาลทางด่วนพวกนี้
อ่าฮะ
ให้เสริมบ้าง แล้วก็พวกแมกนีเซียม
อ่าแมกนีเซียมธาตุอาหารรองเนาะ
พวกธาตุอาหารลองเสริมเข้าไป นี่ ให้เขาต้องคุม ใบแดงนะครับ
อืมเหลือเหลือ ป้องกันเรื่องของโรคแล้วก็แมลงเนาะตอนนี้เรื่องเรื่องติดลูกนี่น่าจะหายห่วงแล้วเนาะ
ครับ หายห่วงครับปีนี้หายห่วง
อ่ะน่าจะหายห่วงแล้ว
ปีที่แล้ว ติดติดยากกว่าเพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ได้ปีที่แล้ว
อ่า
ปีนี้สภาพอากาศช่วงสิงหามันฝนมันทิ้งช่วง
ผมทิ้งช่วง
ใช่ครับแล้วก็
แต่แต่ที่นี่ฝนไม่ตกนะแต่บ้านผมนี่ตกมากเลยนะ
ใช่ ครับแต่ที่นี่มันทิ้งช่วงไปช่วงกรกฎาคมหาสิงหา
อ่า
มันก็เลยให้การติดลูก
ดี
ดีครับ
อ่าแต่ถ้าฝนชุกหน่อยๆเหมือนปีที่แล้วนี่
เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับ
ชิบหายเลยนะนะ เออชิบหายการเกษตรของแท้เลย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าดอกมันจะร่วง แต่ปีนี้ช่วงที่มันติดดอกฝน
ช่วงที่มันออกดอกฝนแม่งทิ้งช่วงพอดีเลย
ใช่ครับมันก็เลย
มันก็เลยการติดลูกก็เลยดีขึ้น
ดีครับใช่
อ่า
เป็นผลดี
มันอาจจะอยู่ที่การสะสมอาหารมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับถ้าสะสมอาหารไม่ดีก็ อาจจะทำให้ติดลูกอ่ะก็อาจจะไม่ได้เท่าที่ควรก็ได้นะครับ
ใช่
แล้วบังเอิญว่าฝนก็ทิ้งช่วงพอดีด้วย
ใช่ครับพอดีเลย
อ่า
<laughs> ช่วงพอดี
โอ้มันทำดีนะดีของผมอีกแล้วเนี่ยของผมยังไม่ยังไม่เท่านี้นะ <laughs> จริงๆจริงๆของผมไม่เท่านี้ ของผมยังยังไม่ไม่ติดเท่านี้ครับ อันนี้ถือว่า ถือว่าติดเยอะมากนะครับถือว่าติดเยอะ หยกขาวหยกขาวก็ติดดีนะ จากที่เดินดูดูมาเนี่ย คือหยกขาวก็ก็ติดทุกกิ่งทุกช่อเลยนะครับแล้วดอกก็สมบูรณ์ดีด้วย สวัสดีครับสวนนายพี นี่ครับอันนี้อยู่ ปทุมรัฐนะครับปทุมรัฐ หิมะขาวไม่มีเลยเหรออยู่นี่
หิมะขาวอยู่ข้างหลังครับ อยู่นอกโรงเรือน
อยู่นอกโรงเรือนทำไมไปไว้นอกโรงเรือนอ่ะ
เพราะว่าหิมะขาวมันจะมาก่อน
โอ้ลูกเมียน้อยเนี่ยนะเนี่ย
ลูกเมียน้อย <laughs> ไม่ใช่ลูกเมียน้อยครับเพราะว่าหิมะขาวมันสุกก่อนมันมันก็เลยปีที่แล้วเจอปัญหาแล้ว
เป็นปัญหาอะไรหิมะขาวเนี่ยเล่าให้ฟังเลย
ก็คือ หนึ่งอากาศช่วงช่วงที่อากาศมันออกมาเนี่ยนะมันจะกระทบกับ หยกขาวแล้วก็พวกเนี้ย มันก็เลยทำให้รสหนึ่งรสชาติ ที่มันยังไม่ได้มันต้องเก็บก่อนเพื่อน
อ๋อ
ก็เลยต้องย้ายโซน
ความหมายความหมายก็คือพอเอามาปลูกไว้ในนี้เสร็จปุ๊บมันออกก่อนพวกนี้
ใช่ ใช่
อ่ามันได้เก็บก่อนพอเก็บก่อนเราให้ปุ๋ยกับน้ำเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยทำให้มีผลต่อรสชาตินะลำบากเพราะอายุการเก็บเกี่ยวของเขาเร็วเขาไวกว่า
ใช่มันลำบาก เร็วกว่าครับ
ก็เลยย้ายจากตรงนี้ เอาไปไว้เฉพาะของมันไปเลย
ใช่คือ
อ๋อ
แบ่งโซน
จัดโซนนิ่งไปเลย
ใช่ครับ เพราะว่าไม่งั้นรสชาติพวกนี้มันก็จะ ไม่เหมือนกันเพราะการให้ปุ๋ยให้น้ำมันจะไม่เหมือนกัน
อ่าอายุการเก็บเกี่ยวเขาเร็วกว่า
เร็วกว่าครับ ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหา
อ่ะเป็นข้อมูลที่ดี เป็นข้อมูลที่ดี
ปีที่แล้วเจอปัญหาแล้ว ก็เลยเปลี่ยนใหม่
สวัสดีนะครับนี่ครับสวนพันธมิตรเรานี่แหละนะครับพักพวกกันนะครับ ที่ร้อยเอ็ด เมื่อก่อนเพิ่น ไปชิมที่สวนเนาะ
ครับ
แล้วก็ เอาต้นพงต้นพันธุ์มาปลูกที่นี่นะครับ อ๋อติดดีติดดีครับนี่ อันนี้ก็
ขาวติดดี
หยกขาวนะครับ
ขาวปีนี้ติดดี
ลูกใหญ่ๆก็มีแล้วนะครับ นี่ติดดีติดดีครับ
แต่ติดดียังสู้สิบหกไม่ได้ครับ
เพื่อนว่าติดดียังยังสู้สิบหกไม่ได้ แหมโฆษณาจัง
ตอนนี้ไม่มีอะไรติดดีเท่าสิบหกแล้ว
เพื่อนว่าตอนนี้ไม่มีอะไรติดเดียวสิบหก
ครับ ใช่ของไต้หวันเนี่ยสู้สิบหกไม่ได้สักตัว
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ก็สิบหกเนาะ
เรื่องติด ครับสิบหกครับอันนี้
นี่ครับ
ไม่มีอะไรสู้แล้วเรื่องติดผลเนี่ยสิบหก
โอ้ทุกข้อเลยว่ะ
ไว้ใจได้เลยครับเรื่องติดผล ติดทุกช่อ
ทุก ช่อจริงๆว่ะ
ใช่ครับ เรื่องติดผลนี่ไว้ใจหายห่วง
สำหรับมือใหม่นี่แม่ง
สบายครับใช่ครับผมว่าสบายเลย
สบายเลย
ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องติดผล
มันเหมาะเนาะเหมาะกับพวกมือใหม่ๆเนาะแต่หิมะขาวเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่านี้นะ
หิมะขาวมัน
หิมะขาวนี่ยากหน่อยนะ
ดูดูยากกว่าอยู่ครับ เพราะว่ามัน ยังไงล่ะ สภาพ อากาศบางที่มันมันมันมาเร็ว
คือคือถ้าเจอฝนชุกๆหน่อยเนี่ยหิมะขาวแทบจะไม่จับลูกเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้ยัง เยอะ
โอ้นี่เยอะเยอะครับเยอะยอมรับ
ไม่ใช่โฆษณาขายของนะครับแต่ว่าเยอะจริงๆ
นี่ เอออันนี้ไม่ได้แบบว่าเอ้ยมึงจะจ้องขายของกันนะไม่ใช่อะไรนะนี่เราไม่ให้เห็นดู ปีที่แล้วเราเราเรากินก็รสชาติโอ้โหดีนะ
ครับปีที่แล้วรสชาติดี
ดีนะที่ไปชิมที่สวนผมเนาะ
ใช่
รสชาติดีแล้วก็หวานแล้วก็เนื้อเนื้อละเอียดเนาะ
เก็บเขียวๆสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ายัง
เก็บเขียวๆแล้วก็อร่อยนะปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ไม่ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเนาะ
เหม็นเขียว ใช่ครับ เขียวๆนี่ผมว่ายังยังได้อยู่แล้วมันจะเป็นมีผลกับการขนส่งดีด้วย ผมว่า เพราะว่า
เชลฟ์ได้มันยาวขึ้นนะ
ใช่ครับ
อืมการวางจำหน่ายก็จะ
การวางจำหน่ายจะได้ยาว
ยาวขึ้น
เจ็ดเก็บเจ็ดสิบ วางได้อีกเยอะบางสายพันธุ์ก็แปดสิบกว่าขึ้น
แต่ถ้าเป็นพวก น้ำอ้อยพวกนี้ต้องเก็บเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พวกนี้นะขึ้นไปเลยนะ
แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องขนส่ง
อ่ามันจะมีปัญหาเรื่องขนส่งหน่อยนึง
ไปถึงลูกค้ามันสุก
คือถ้า ไปส่ง สมมติบ้านผมนะผมเคยไปส่ง ไปทางภาคใต้หรือว่าไปทางภาคตะวันออกหน่อยที่กินระยะเวลามาสักสามวันนะ
สามวัน
แม่งลุ้นขี้แตกเลยนะ
เพราะว่าไปถึงก็มีลุ้นโอกาสสุก
อ่าไปถึงมีลุ้นว่าเอาแม่งจะจะ เริ่มสุกเลยยังวะ
เป็นแอลกอฮอล์แล้ว
เออเริ่มแดงหรือยัง
<laughs> อันนี้ผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ส่งไปหาลูกค้านี่สบายเลย
เก็บสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ผมว่าพอดีเป๊ะเลย
แปด ครับแปดสิบ
แม่น
พอดีครับ
แปดสิบพอดีแล้วครับเอามาก เผื่อไว้เลยสักห้าวันเนี่ยไปถึงมือลูกค้าก็ยังสบายอยู่
ใช่ยังจะเขียวอยู่
โอ้แต่ติดดีครับนี่ ทุกช่อเลยนะ
ดี
ทุกช่อ
การสะสมอาหารน่าจะดีด้วยปีนี้
สะสมอาหารมาสองเดือนเต็ม
ใช่ครับสองเดือนเต็ม
อืม
อัดเต็มที่ครับ
อืม ปกติแล้วเราต้องสะสมอาหารอย่างน้อยก็ตั้งหกสิบวันนะอ่าถูกแล้วครับสองเดือนเต็ม ชุดนี้ก็คงไปเก็บประมาณ ธันวานะ
ปีใหม่ครับก่อนปีใหม่
ผมว่ากลางกลางธันวานี่ก็ได้กินแล้ว
กลางธันวา
กลางธันวาก็ได้กินแล้วแล้วปีใหม่ก็จะ
พอดี
พอดีคนมา
คนมาเที่ยวปีใหม่
ใช่ใช่คนกลับบ้านกลับอะไรเงี้ยซื้อเป็นของฝาก แล้วก็เปิดสวนเนาะให้คนเข้ามา
ครับมาชิมได้เลย
ซื้อในสวนมาชิมไป
ชิม ถูกใจค่อยซื้อไม่ถูกใจก็ชิมได้เลยครับ เหมือนปีที่แล้วปีแล้วก็ชิมอย่างเดียว
มีแผนจะขยายไหมเนี่ย
<laughs> กำลังขยายข้างหลังครับข้างๆห้าสิบ
อ๋อนู่น
กว่าต้น
กำลังมีแผนจะขยาย
ครับ ทำเสาไว้แล้วครับแต่ยังไม่ได้ลงครับยังไม่มีเวลา
เอ อ
เราจะขยับลงเรือนอีกลงหนึ่ง
เออมันจะขยับอีกหนึ่งโรงเรือนแต่นนใส่ในวงบ่อนะ
แล้ว ครับ นี่หญ้ากำลังขึ้น
เบอร์สิบหกสองแถวบ่
อันนี้ครับ
ใช่อันนี้
สองแถวใช่
สองแถวเนาะ
สิบหกสองแถว ก็ยี่สิบยี่สิบต้น
อ๋อ
นี่ยี่สิบยี่สิบต้นครับสิบหก ก็แถวละแถวละสิบครับ ติดติดพี่ยอมรับว่าติด
โอ้แต่ติดดีมาก ทุกทุก
ยอมรับว่าติดดี
ทุกต้นนะไอ้ที่เดินดูมาตอนเนี้ยนี่ ตรงนี้ก็เยอะ
ยอมรับว่าติดดี มือใหม่สบายครับ
มือใหม่สบาย
บอกได้ว่ามือใหม่สบายไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องติดไม่ติดครับ
เหลือ
แค่ปลูกให้มันรอดติดแน่นอน
เอ่อ แค่ให้มันไม่ถูกพวกแมงกินนงกินนวลกัดกินใบตะโกนก่อนนะ
ครับ
เรื่องการติดลูกนี่น่าจะหายห่วงแล้วล่ะ
ใช่ใช่ครับหายห่วงแน่นอนครับ ว่าดูการติดผลแล้ว อัตราการให้ผลผลิตผมว่าน่าจะดีกว่า ทุกเบอร์ด้วยซ้ำตอนนี้ เพราะว่าถ้าดกแบบนี้เราก็มีโอกาสคัดได้
เออ เราคงไม่ไว้แบบพุทราสามรสเนาะ
โอ้สามรถนี่ <laughs> ไม่ไหวครับ
<laughs> แต่ไม่แน่นะในอนาคตเหลือโลละยี่สิบบาทเราอาจจะไม่อยากคัดก็ได้นะ
ถ้าเหลือโลยี่สิบบาทเท่าสามโล
อ่าถ้าเหลือมันเหลือโลละยี่สิบบาทเราเราอาจจะไม่อยากจะคัดอะไรก็ได้นะเราอาจจะแม่งก็ปล่อยแม่งไปเถอะ
แต่เรา เราต้องเน้นคุณภาพครับ เหมือนฝรั่งนะครับ
อ่ะมีแถมสาระให้นะครับ สาระ นี่ อันนี้อันที่เราเห็นขาวๆนี่จะเป็น ในส่วนของ ลาแป้งนะครับ ลาแป้ง ถ้าอากาศชื้นๆหน่อยก็มักจะมีในส่วนของลาแป้งเข้ามาทำลาย คือถ้าถ้าระบาดเยอะก็ทำให้หลุดร่วงนะถ้าไม่เยอะก็ทำให้ผิว อของพุทราก็ เป็นผิวลายๆนะครับ แนวทางป้องกันก็คือฉีดยาป้องกันเชื้อรานะครับก็ใช้ได้ไล่ไปตั้งแต่โปรฟิแนบคาร์เบนดาซิม แมนคอนเซปก็ยังใช้ได้เลยนะครับ ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวไดฟิโนโคนาโซอะซ็อกซิสโตบินนะครับก็ใช้ได้หมด แต่ว่าแนะนำให้ฉีดช่วงเย็นๆหน่อยแล้วกันนะครับ สภาพอากาศไม่ร้อนจะได้ใบไม่ค่อยไหม้หน่อย อ่ะฝากสวนสวนอะไรนะ
สวนสีดาครับ
สวนสีดาสวนสีดาอะไรนะ
เกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสานอยู่ที่ปทุมรัฐเนาะ
ครับครับโครงการร้อยเอ็ดครับ
ปทุมรัฐร้อยเอ็ดเผื่อใครอยากมาศึกษาดูงานมาเที่ยวชมมา ชิมผลผลิตช่วงปีใหม่เนาะ
น่าจะ
มาได้
ปีใหม่ได้อยู่
ที่นี่ฝรั่งฝรั่งก็มีเนาะโอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ
ครับ